ให้ทานด้วยน้ำพริกผักต้มที่ได้มาโดยบริสุทธิ์ได้กุศลมากกว่าถวายโต๊ะจีนราคาตั้งพันที่เกิดจากเงินทองที่เราได้มาโดยไม่บริสุทธิ์เสียด้วยซ้ำ เรากำลังอยู่กันที่เรื่องของการให้ทานนะครับก็ อี พี ที่แล้วนะก็เป็นเรื่องของการให้เพื่อทำคุณกับให้เพื่อทำบุญนะครับแล้วก็สรุปว่าให้เพื่อทำคุณเนี่ยมีการหวังผลเล็กๆนะส่วนการให้เพื่อทำบุญเนี่ยไม่ได้หวังผลและก็มีเจตนาเพื่อที่จะขัดเกลาหรือว่าฝึกให้เราไม่เห็นแก่ตัวนะครับคราวนี้มาถึงวิธีบริจาคทานนะครับ วิธีบริจาคทานท่านผู้อ่านทราบอยู่แล้วว่าความมุ่งหมายที่แท้จริงของการให้อยู่ที่การเพิกถอนความเห็นแก่ตัวออกจากใจจิตใจของเราจะได้สูงขึ้นดังนั้นวิธีบริจาคทานท่านจึงวางกฎเกณฑ์ในทางที่จะปฏิบัติความเห็นแก่ตัวแทบทุกระยะคือให้ตรงกันข้ามกับการสมยอมกับตัวเองดังจะอธิบายโดยสังเขปต่อไปนี้ องค์ของการให้นะครับก็คือส่วนประกอบของการให้นั่นเอง การให้ที่ทางศาสนาสอนว่าจะทำให้ใจบริสุทธิ์สะอาดแท้ๆคือได้บุญมากๆผู้ให้ต้องพยายามทำให้ครบพร้อมด้วยองค์ที่เรียกว่าทานทานสมบัติมีสามอย่างคือ หนึ่ง วัตถุบริสุทธิ์ สอง เจตนาบริสุทธิ์และ สาม บุคคลบริสุทธิ์ วัตถุบริสุทธิ์หมายถึงของที่จะบริจาคทานจะเป็นข้าวปลาอาหารหรือเงินทองใดๆก็ตามต้องเป็นของที่เราทำมาหาได้โดยสุจริตจะเป็นของที่ซื้อเขามาขอเขามาก็ให้สุจริตปราศจากการลักฉกฉ้อฉลหลอกลวงหรือขู่เข็นถ้าเป็นของซื้อเงินที่ซื้อก็จะต้องเป็นเงินที่เราทำมาหาได้ในทางสุจริตจึงจะเป็นทานบริสุทธิ์ในเรื่องของที่บริจาคทานนี้ขอได้โปรดสังเกตดูว่าทางศาสนามุ่งความบริสุทธิ์ในตัวของผู้ให้เป็นสำคัญมิใช่สอนให้บริจาคทานเพื่อความร่ำรวยของผู้รับเพราะไม่ได้มีข้อบังคับทั้งทางตรงทางอ้อมว่าจะต้องให้สิ่งของจำนวนมากๆหรือราคาแพงๆจึงจะได้บุญเปล่าเลยท่านกลับบังคับถึงการแสวงหาเสียด้วยว่าต้องหามาโดยบริสุทธิ์จริงๆให้ทานด้วยน้ำพริกผักต้มที่ได้มาโดยบริสุทธิ์ได้กุศลมากกว่าถวายโต๊ะจีนราคาตั้งพันที่เกิดจากเงินทองที่เราได้มาโดยไม่บริสุทธิ์เสียด้วยซ้ำเจตนาบริสุทธิ์หมายถึงเจตนาของผู้ให้จะต้องตั้งเจตนาบริจาคเพื่อสร้างความบริสุทธิ์ในจิตใจของตนจริงๆไม่แฝงเจตนาเห็นแก่ตัวไว้ในการให้ทานด้วยเช่นทำบุญเพื่อโฆษณาตัวเองหรือเพื่อหาเสียงนิยมนิมนต์พระที่เห็นว่าต่อไปในภายภาคหน้าท่านจะทำประโยชน์ให้แก่ตนอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าแฝงเจตนาเห็นแก่ตัวก็ความมุ่งหมายแท้จริงของเราจะเพิ่มความเห็นแก่ตัวออกไปจากใจใจจะได้มีภูมิธรรมสูงขึ้นแต่เรายังทำด้วยความเห็นแก่ตัวอยู่ผลที่จะได้ก็ย่อมลดน้อยลงเป็นธรรมดาเพื่อปัดเป่าเจตนาที่แฝงความเห็นแก่ตัวให้หมดสิ้นไปจริงๆทางศาสนาท่านจึงแนะให้บริจาคทานอีกแบบหนึ่งคือแบบสังฆทานคือให้ทานโดยไม่เจาะจงคนรับถ้าจะนิมนต์พระในวัดก็นิมนต์เป็นกลางๆแล้วแต่สมภารจะจัดมาให้และเมื่อท่านจัดมาให้แล้วจะต้องพอใจจะดีใจเป็นพิเศษว่าเราได้พระที่คุ้นเคยกันหรือจะเสียใจว่าเราได้พระบวชใหม่มาอย่างนี้ไม่ได้ ผู้ให้ทานต้องนึกว่าเราทำทานอุทิศต่อพระสงฆ์ในศาสนาการให้ทานแบบสังฆทานนี้ถือว่าเป็นทานที่มีผลสูงสุดเพราะผู้ให้ตัดเจตนาเห็นแก่ตัวออกสิ้นเชิงตรงกับวัตถุประสงค์ของการให้ทานอย่างแท้จริงบุคคลบริสุทธิ์หมายความว่าคนให้กับคนรับต้องเป็นคนบริสุทธิ์คือตั้งอยู่ในศีลในธรรมตามชั้นภูมิธรรมของตนเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่จะรับทานต้องเลือกผู้มีภูมิธรรมสูงโดยทั่วๆไปแล้วท่านสอนว่าพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้ควรแก่การรับทานเป็นนาบุญของโลกแต่ถึงอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้เลือกถ้าจะนิมนต์พระเจาะจงหรือที่เรียกว่าปุคลิกทานก็ให้เลือกนิมนต์พระที่เคร่งครัดสิกขาวินัยน่าเลื่อมใสถ้าจะนิมนต์พระไม่เจาะจงหรือที่เรียกว่าสังฆทานก็ให้เลือกนิมนต์จากหมู่สงฆ์ที่ประพฤติสิกขาวินัยเคร่งครัดรวมความว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เลือกมิใช่ว่าจะให้แก่ใครๆก็ได้ผลเท่ากันจากหลักปฏิบัติที่ยกมาเสนอย่อๆนี้ท่านจะเห็นได้แล้วการบริจาคทานมีความมุ่งหมายสูงสุดอยู่ที่การกำจัดความโลภเห็นแก่ตัวตามที่อธิบายมาแล้วมงคลที่เกิดจากทานนะครับสุดท้ายแล้วปัญหาสุดท้ายคือว่าการให้ทานอย่างนั้นเป็นมงคลแก่ผู้ให้อย่างไรท่านก็ทราบอยู่แล้วว่ามงคลคือเหตุแห่งความเจริญก้าวหน้าทีนี้การให้ทานเป็นการทำใจของผู้ให้เองให้สะอาดดังกล่าวแล้วความสะอาดของจิตใจเรียกว่าบุญ นั้นเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้ผู้นั้นเจริญก้าวหน้าในทุกๆทางคนใจสะอาดแล้วเรียนก็เก่งคิดอ่านทำมาหากินก็เก่งเข้าสังคมก็คล่องแคล่วเป็นผู้น้อยก็น่ารักเป็นผู้ใหญ่ก็น่าเคารพเป็นคนเสมอกันก็น่านับถือนึกเอาง่ายๆก็แล้วกันสมมุติว่ามีคนสองคนคือคนใจบุญกับคนใจบาปหยาบช้าท่านเองควรจะรักใครมากกว่ากันอยากมีเพื่อนใจบุญหรือเพื่อนใจบาปอยากมีผัวใจบุญหรือผัวใจบาปอยากมีเมียใจบุญหรือเมียใจบาปจนกระทั่งได้เจ้าได้นายอยากได้เจ้านายใจบาปหรือใจบุญคิดดูเองแล้วก็จะเห็นว่าคนใจบาปเป็นคนอาภัพทุกทางแต่คนใจบุญเป็นคนที่จะได้รับการต้อนรับสนับสนุนในทุกด้านไม่ว่าทางโลกทางธรรมทีนี้ใจคนเราจะสะอาดเป็นบุญได้ด้วยการบริจาคทานเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าการบริจาคทานเป็นมงคลชีวิตอย่างหนึ่งในมงคลสามสิบแปดข้อด้วยกัน นะครับก็จบไปเนาะสำหรับมงคลชีวิตข้อที่สิบห้านะทานันจะนะครับหรือว่าเป็นผู้ให้ทานนะจุดมุ่งหมายเนี่ยก็เพื่อขัดเกลาความเห็นแก่ตัวในใจเรานะครับทีนี้รายละเอียด ดีเทลของการให้ทานเนี่ยที่ได้ผลนะมีทั้งให้ทานแบบเป็นคุณกับให้ทานแบบเป็นบุญเป็นยังไงก็อยู่ใน อี พี เรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าคงจะชอบนะครับสำหรับมงคลชีวิตข้อที่สิบห้านี้นะครับข้อต่อไปนะครับมงคลชีวิตข้อที่สิบหกธรรมจริยานะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้หวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ